สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Miley Homemade วันนี้เราจะมาทำ vanilla cupcake กันแบบง่ายๆนะคะทำกินก็ได้ทำขายก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราจะนำแป้งเค้กค่ะ 100 กรัมนะคะ มาผสมกับเกลือเศษ1/4ช้อนชา แล้วก็น้ำตาล 50 กรัมนะคะทำการผสมคนให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเราก็พักไว้ เรามาทำส่วนของไข่แดงค่ะ โดยนำไข่แดงนะคะ 4 ฟองค่ะ ผสมกับนมสดนะคะ 40 กรัมค่ะ แล้วก็นมข้นจืดนะคะ 30 กรัมค่ะ แล้วก็จะเป็นน้ำมันนะคะ อีก 60 กรัมค่ะ น้ำมันนี้ก็จะเป็นน้ำมันรำข้าว น้ำมันทานตะวันก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็จะเติมกลิ่นวานิลาลงไปอีก 1 ช้อนชาค่ะ ทำการผสมนะคะให้เข้ากัน แล้วก็เทลงไปในส่วนของแป้งนะคะ หลังจากนั้นให้เราผสมตัวของแป้งกับไข่แดงเนี่ยให้เข้ากัน แล้วทำการพักเอาไว้ก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาทำส่วนของไข่ขาวค่ะ โดยวันนี้เราจะใช้ไข่ขาวของไข่ไก่นะคะ เบอร์ 2จำนวน 4 ฟองนะคะ ผสมกับน้ำตาลทราย 70 กรัมค่ะ โดยเราจะทยอยแบ่งใส่น้ำตาลนะคะเป็น 3 ครั้ง ตีจนกระทั่งเนื้อแมลงเนี่ยเนียนแล้วก็เงานะคะ ตั้งยอดกลาง พอเราได้เนื้อแมลงเสร็จแล้ว เราก็จะนำมาผสมกับส่วนของไข่แดงที่เราผสมกับแป้งไว้เรียบร้อยแล้วค่ะก่อนที่เราจะผสมนะคะ ให้เราคนส่วนของไข่แดงให้เข้ากันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทยอยแบ่งใส่ตัวเมอแรงลงไปในส่วนของไข่แดงค่ะ โดยแบ่งใส่เป็น 3 ครั้งนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการผสมค่ะ พอเราใส่ไปสัก 2 ครั้งแล้วนะคะ ครั้งที่ 3 ให้เราเทส่วนของไข่แดงเทลงไปในส่วนของเมอแรงที่เหลือนะคะ เพื่อจะได้ทำการกวาดตัวส่วนผสมที่ยังนอนก้นอยู่ในส่วนของไข่แดงนะคะ ให้เข้ากันได้ดีค่ะ เวลาเราผสมส่วนผสมนะคะ ให้เราทำการผสมอย่างเบามือนะคะ แล้วก็รวดเร็วสักนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวฟองอากาศในไข่ขาวเนี่ยยุบตัวลงนะคะ แต่ว่าการผสมเนี่ยจะต้องผสมให้เข้ากันนะคะ เพราะว่าถ้าเราผสมไม่เข้ากันดีเนี่ย อาจจะทำให้เกิดการ ยุบตัว หรือว่าอาจจะเกิดการนอนก้นหรือจะเป็นไตได้นะคะ เมื่อเราทำการใช้ตะกร้อผสมแล้วนะคะ ให้ใช้ไม้พายเนี่ยทำการปาดส่วนผสมที่นอนก้นที่ยังไม่ผสมเข้ากันดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอหลังจากที่เราผสมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาตักใส่พิมพ์กันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำการอบโดยเราจะใช้พิมพ์เป็นขันข้าวนะคะ ขนาด 10 เซนค่ะ ไม่ต้องทาน้ำมันนะคะ แล้วก็ไม่ต้องรองกระดาษไขด้วยค่ะ เพราะว่าเมื่อถ้าเค้กสุกแล้วนะคะ เราก็สามารถนำเค้กออกจากพิมพ์ได้โดยง่าย แต่ถ้าเค้กไม่สุกนะคะ ตัวขนมเค้กเนี่ยก็จะติดกับพิมพ์นะคะ ให้เพื่อนๆตักนะคะ ตัว batter เนี่ยตักประมาณเศษ3/4ของพิมพ์นะคะ ก็พอในสูตรวันนี้นะคะ เราจะตักได้ประมาณ 7-8 ถ้วยนะคะ ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเฉลี่ยน้ำหนักของตัว batter นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการเกลี่ยหน้าให้เรียบนะคะ แล้วก็นำเข้าไปอบค่ะ ก่อนอบนะคะ ให้เรา warm เตาอบที่อุณหภูมิ 170 องศานะคะ ไฟล่างอย่างเดียวนะคะ ก่อนอบอีกประมาณ 15 นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาที่เรา warm เตาอบเสร็จแล้วนะคะ ก็นำเข้าไปอบได้เลยค่ะ เราจะทำการอบโดยใช้เวลาอบประมาณ 25-28 นาทีนะคะ ก็เพื่อนๆสังเกตตัวหน้าขนมนะคะ ถ้ามันสปริงไม่ยุบตัวลงนะคะ ไม่เป็นรอยนิ้วมือก็นำออกจากเตาได้เลยค่ะ เมื่อขนมสุกนะคะ ให้กระแทกพิมพ์สักหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อเป็นการปรับโครงสร้างของตัวขนมนะคะ แล้วเราก็สามารถนำขนมตัวชิฟฟ่อนเนี่ยออกมาจากถ้วยอบของเราได้เลยในขณะที่ขนมเนี่ยยังอุ่นๆนะคะ เพื่อนๆใช้มือสะกิดสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ตัวขนมเนี่ยหลุดล่อนออกจากพิมพ์นะคะ แล้วเราก็สามารถคว่ำ นำขนมออกมาจากตัวพิมพ์ได้เลยค่ะ ขนมเนี่ยค่ะก็จะไม่ยุบตัวนะคะ แล้วก็สปริงตัวกลับดีด้วยค่ะ เดี๋ยวพอเรานำขนมนะคะ ออกมาจากพิมพ์เสร็จแล้วเราก็ทิ้งขนมนะคะ ไว้ให้เย็น ก็โดยหาผ้ามาคลุมนะคะ เพื่อไม่ให้ขนมเนี่ยแข็งนะคะ พอขนมเย็นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำมาตกแต่งด้วยบัตเตอร์ครีมค่ะ ซึ่งวันนี้ตัวสูตรบัตเตอร์ครีมนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ เพื่อนๆสามารถกดไปดูสูตรวิธีการทำบัตเตอร์ครีมเป็นน้ำเชื่อมได้นะคะ สูตรนี้ก็สามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ ไม่ค่อยละลายค่ะ สามารถทนร้อนได้ดีนะคะ เดี๋ยวพอขนมเย็นแล้วนะคะ เราก็จะทำการตัดแบ่งครึ่งนะคะ ตัวขนมชิฟฟ่อนค่ะ เพื่อเราจะทำการใส่บัตเตอร์ครีมตรงกลางนะคะ โดยที่วันนี้เราจะใช้จะเป็นถ้วยใสนะคะ เป็นถ้วย EPP นะคะ ขนาด 100 กรัม แล้วก็จะใช้ฝาเป็นฝาโดมนะคะ ที่ไม่มีรูเจาะนะคะ ขนาด 95 มิลลิเมตรนะคะพอเราทำการตัดขนมลงไปครึ่งนึงแล้วนะคะ ให้กะด้วยสายตานะคะว่าครึ่งนึง แล้วเราก็ใส่เข้าไปในถ้วยค่ะพอเราทำครบทุกๆชิ้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำบัตเตอร์ครีมค่ะ ที่เราเตรียมเอาไว้ โดยเตรียมใส่ถุงบีบเอาไว้นะคะ แล้วก็บีบเข้าไปในตัวเนื้อชิฟฟ่อนเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถบีบให้เต็มเลยก็ได้ หรือว่าเราจะบีบแค่ขอบๆก็ได้นะคะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะใส่เป็นแยมหรือใส่เป็น filling ก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราจะทำเป็นตัวบีบบัตเตอร์ครีมทั้งหมดเลยค่ะพอเราบีบเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำตัวส่วนฝาที่เราตัดไว้แล้วนะคะ มาประกบปิดลงไป หลังจากนั้นเราก็จะตกแต่งด้วยบัตเตอร์ครีมอีกครั้งค่ะ การตกแต่งเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะคะ ว่าจะตกแต่งด้วยอะไร อาจจะเป็นแยมนะคะ หรือจะเป็น filling หรือว่าจะเป็นสตรอเบอรี่ หรือจะเป็นผลไม้อื่นๆก็ได้นะคะ หรือเราจะเป็น ตัวช็อกโกแลตขูดฝอยก็ได้นะคะ หรือจะเป็นพวกมัชเมลโล่ก็ได้ ขึ้นอยู่กับเรา create เลยค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราก็จะตกแต่งแบบง่ายๆนะคะ โดยเราจะใส่บัตเตอร์ครีม แล้วก็ทำการตกแต่งด้วยช็อกโกแลตขูดฝอยนะคะ แล้วเราก็จะประดับด้วย ใบโรสแมรี่นะคะ ง่ายๆแค่นี้นะคะ เพื่อนๆก็จะได้คัพเค้กวานิลา หน้าตาน่ารับประทานนะคะ สามารถทำขายได้นะคะ หรือว่าทำรับประทานก็ได้ค่ะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะคะ ถ้ามีคำถามนะคะ ก็สามารถฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะกลับมาตอบคำถามให้ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตาม Miley Homemade นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากส่งการบ้านนะคะ สามารถติดตามหรือว่ามาส่งได้ที่นะคะ Facebook Miley Homemade เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ต้องลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ